ก่อนอื่นก็สวัสดีกันก่อนนะครับสวัสดีเด็กๆทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวิชาสังคมร้อนๆมาแล้วจ้า
ครับ
สำหรับหน่วยการเรียนรู้วันนี้นะเราจะเรียน
<laughs>
ชาดกนะฮะเราจะเรียนรู้ในเรื่องของชาดก นะ บอกก่อนว่า สำหรับคนที่เรียนไม่ทันหรือยังไม่เข้าใจนะครับสำหรับชาดกที่เราจะเรียนกันวันนี้ นะครับไม่ไม่ต้องกังวลนะคุณหนุ่มได้ เอาวิดีโอ YouTube เนี่ย ในเรื่องของ ชาดกเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้แปะไว้ให้แล้วในห้องของ Google Classroom ห้องเรียนคุณหนุ่มเนาะโอเคนะฮะอ่ะทีนี้ อ่ะเราไป เริ่มเรียนกันเลย นะครับ อ่ามาแล้วนะครับ โอเค
คุยคุยไม่น้อยอ่ะ
ครับ อ่า
ผู้หญิงทั้งนั้นเลยผู้หญิงทั้งนั้นเลย
อ่ะดูนะฮะ ทีฆีติโกศลชาดกนะเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะตกหนูว่าหนูเรียนมาตั้งแต่ป ห้า แล้วมั้งป สี่ หนูก็เรียนไม่ว่ากันนะฮะเพราะว่า ชาดกแต่ละ
มีจะบอกแล้วครู
แต่ละ เขาเรียกอะไรนะแต่ละชั้นก็จะมีเนื้อหาที่แตกต่างกันออกไป นะครับ สำหรับเรื่องของทีฆีติโกศลชาดกเนี่ยเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันว่า
ผู้หญิงทั้งนั้นเลย
เป็นเรื่องราวระหว่างใคร ขอให้จดจำแบบนี้นะฮะใครทำอะไร นะครับ
ที่ไหน
แล้วเรียนรู้เรื่องของชาดกเรื่องนี้
ที่ไหน
ได้ไปแล้วเรียนแล้วได้ข้อคิดอะไรเอาใหม่นะ ใครกับใครทำอะไร เรียนรู้แล้วได้ข้อคิดอะไร นะเพราะชาดกจะเป็นเรื่องราว
ไปเลย
จุดๆๆยังไม่บอกนะอ่ะพร้อมนะไปต่อกันเลย
ไม่
นะฮะ มาดูครับว่าภาพวาดต่อไปนี้นะภาพวาดต่อไปนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรครับ
เออ
มีชื่อเรียกว่าอะไรครับ
I don't know
I don't know อืมไม่เป็นไรคนอื่นล่ะ
ผมผมไม่โนครับผมผมแบน
อืม นะ จริงๆแล้วภาพเหล่านี้นะคือกิจกรรมฝาผนังซึ่งเราจะเห็นบ่อยมากตาม
วัด
วัด
อ่าวัด โบสถ์วิหารต่างๆนะครับนะซึ่งส่วนใหญ่ภาพเหล่านี้เป็นภาพที่เกี่ยวกับ
พุทธศาสนาฮะพุทธศาส
ชาดก พระพุทธศาสนาหรือเกี่ยวกับชาดกนั่นเองนะฮะ
อือ
เริ่มเกิดความสงสัยแล้วว่าชาดกคืออะไรนะฮะชาดกคืออะไรนะ ชาดกจริงๆครับเด็กก็คือเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอดีตชาติของพระพุทธเจ้าก่อนที่พระองค์จะประสูติตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้าย คือท่านเนี่ยไม่ได้มาเกิดแค่เพียงชาติเดียว ท่านเกิดมาแล้ว เอ่อเยอะแยะมากมายสามร้อยหกสิบกว่าๆนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก่อนที่จะมา ประสูติและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้ายนั่นเองนะครับซึ่งชาดกก็คือเรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆในอดีตนั่นเองของ ของใครครับ
พระพุทธเจ้า
อ่าของพระพุทธเจ้าเก่งมากนะครับตัวอย่างเช่นเรื่องราวที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องของ ทีฆีติโกศลชาดกนะไปดูครับว่าทีฆีติโกศลชาดกเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ เป็นเรื่องราวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยหรือพระองค์เนี่ยได้ปรารภกับภิกษุ ชาวเมืองโกสัมพีซึ่งภิกษุกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เมืองโกสัมพีเนี่ยเขาทะเลาะกัน แล้วพระองค์เนี่ยก็ได้ไป ห้ามปรามแล้วก็ไม่เชื่อ เรื่อง ของภิกษุเนี่ยไปเกิดที่วัดเชตวันที่เมืองสาวัตถีนะเอาใหม่นะย้อนความนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยปรารภกับภิกษุเมืองโกสัมพีที่ทำไมครับ ทะเลาะกัน นะพระองค์ไปตักห้ามแล้วก็ไม่เชื่อนะ ก็เลยทำไมครับเป็นเรื่องราวเรื่องเล่ามานะครับ เด่นครับก็คือเรื่องของพระเจ้าพรหมทัตกับพระโพธิสัตว์หรือทีคาวุนั่นเองนะ จำดีๆนะฮะตัวละครเด่นๆนะฮะพระเจ้าพรหมทัต ไปทำอะไร พระโพธิสัตว์ไปทำอะไรนะเอาไปต่อกันเลยครับ ในอดีตนะฮะพระเจ้าพรหมทัตเนี่ย เป็นกษัตริย์ที่ ครองเมืองพาราณสีร่ำรวยสมบัติไพร่พลพูดง่ายคือทหารเนี่ย เยอะมากเป็นเมืองที่มีความสมบูรณ์มากและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวเองเนี่ยจะขยายอาณาเขตเหมือนเจ้าที่ครองเมืองอื่น จะไปตีเมืองอื่นๆ ทำไมฮะเพื่อจะไปยึดครองแล้วก็ได้ทำไมครับ ขยายแผ่นดินออกไปนั่นเองนะทีนี้ก็หวังว่าจะไปโจมตีเมืองเมืองหนึ่งครับก็คือเมืองของพระเจ้าทีฆีติแห่งแคว้นโกศล นะซึ่งจริงๆพูดถึงนะฮะพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยเมืองของพระเจ้าพรหมทัตเนี่ย ร่ำรวยสมบูรณ์ ผิดกับเมืองของพระเจ้า
เราเริ่มเลยเนาะภาคนี้สวัสดีตอนบ่ายนะครับ
ที คิติ ซึ่ง พระองค์
ตอนนี้เท่าที่เช็ค
จน แล้วก็เป็นเมืองที่
แล้วก็เข้ามาทั้งหมด เก้าคนแปดคนครับแปด
ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ นะพอพระเจ้าทีติทราบข่าว พระเจ้าพรหมทัตจะมาตีเมืองตัวเองเนี่ย
ทบทวนก่อนนะคราวที่แล้ว
ก็เกิดความเป็นห่วงพระมเหสีกับ
คราวที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ
ราชบุตรชายของตัวเองเนี่ยที่ยังไม่ประสูติมาเนี่ย
ของอะไรครับเจ๊กเจ๊กมองอะไรอยู่มองครูเปล่า
ก็เลยส่งไปอยู่ที่เมืองชนบทโดยที่ไม่มีใครรู้เลยนะ
เรียนเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปคราวที่แล้ว
แล้วก็พระมเหสีของพระองค์เนี่ยก็ไปประสูติพระราชโอรส
เมื่อวานใช่ไหมครับ
มีพระนามว่าทีคาวุจำดีๆนะตัวเริ่มโผล่มาทีละคนแล้วนะเพื่อความปลอดภัยของพระราชโอรสพระเจ้าทีติเนี่ย
ของสำรวจ กรมใช่ไหม
ก็ส่งทีคาวุเนี่ยไปเรียนศิลปวิทยานอกเมืองพาราณสีคือพูดง่ายๆสรุปง่ายคือ
สำรวจครูกับสำรวจกรมมันไม่มีใบงานให้ทำนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวจะมีใบงานให้ทำนะครับ
ไม่มีใครรู้ว่าทีคาวุเนี่ย เป็นลูกของพระเจ้าทีคติ
อาจจะเป็นใบงานที่
นั่นเอง
สี่จุดหนึ่ง
นะ
นะครับ
ไปนะผ่านนะ
ที่จะใช้ ชั่วโมงจะบอกอีกครั้งหนึ่ง
นะฮะ ต่อมาเนี่ยพระเจ้าทีติและพระมเหสีเนี่ยถูกพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยจับได้
สำหรับวันนี้ นั้นจะเป็นเรื่องของการหาปริมาตรของปริซึม
ไปถูกจับได้ตอนหลัง
การหาปริมาตรของปริซึม
นะไปถูกจับได้ตอนหลังและก็ถูกประหารชีวิตนะฮะก่อนที่พระเจ้าทีฆติจะถูกประหารชีวิตเนี่ยนะพระองค์ได้พูดคำคำหนึ่งครับหรือได้บ่น ไปตลอดทางในระหว่างที่โดนแห่ไปรอบเมืองเนี่ย ซึ่งทีฆาวุเนี่ยก็อยู่แถวๆนั้นแหละแต่ไม่มีใครรู้นะพระเจ้าทีติบ่นพร่ำไปตลอดทาง
ปริมาตรของปริซึม ครับ ปริซึม ก็คือรูปเลขาคณิตสามมิติใช่ไหมครับ
มีข้อความดังต่อไปนี้ครับฟังดีๆนะ พ่อทีฆาวุ
มันมีปริซึมอะไรบ้างครับ
เจ้าจงเห็นแก่ยาว เจ้าอย่าเห็นแก่สั้น
ปริซึมอะไรบ้างอ่ะที่ครูถือคือปริซึมอะไร
เวรทั้งหลาย ย่อมไม่ระงับเพราะเวรเลยแต่ย่อมระงับโดยการไม่จองเวร
ปริซึมสี่เหลี่ยมนะครับ
คำคำนี้ครับเป็นคำที่พระราชบิดาหรือพ่อของตัวเองและก็พระราชมารดาหรือแม่ของตัวเองเนี่ย
หรือเราเรียกว่า เราเรียกว่า ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเรียกลูกบาศก์ได้ไหม
ได้ฝากฝังไว้หรือพูดไว้ก่อนที่จะถูกประหารชีวิตนั่นเอง
เรียกลูกบาศก์ได้ไหมครับ
ซึ่งทีฆาวุเนี่ยก็จำคำคำนี้มาตลอดเลยถ้าสรุปเป็นคำง่ายๆก็คือเจ้าจงเห็นแก่ยาวอย่าเห็นแก่สั้น
ไม่ได้นะมีตัวอย่างของลูกบาศก์ ต่างกันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
นะ เห็นแก่ยาวคืออะไรเห็นแก่สั้นคืออะไรเรามาเรียนรู้กันต่อไปว่าจะเข้าใจเองว่า
ไม่ต่างกันเนาะ ลูกบาศก์เนี่ยด้านมันจะเป็นจัตุรัสใช่ไหมครับ
เอ๊ะ คำคำนี้มันแปลว่าอะไรนะครับผ่านนะ
นะครับแต่ถ้าเป็น ปริซึมสี่เหลี่ยม
ทีฆาวุเนี่ยได้แฝงตัวเข้าไป
เรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ย
ในวังของพระเจ้าพรหมทัตซึ่งพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยไม่รู้หรอกครับว่าไอ้ทีฆาวุเนี่ยมันเป็นใคร
ก็อาจจะหมาย รวมให้ รวมถึงลูกบาศก์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลูกบาศก์เราอาจจะเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ
นะเป็นลูกของใครนะ ทีฆาวุก็แฝงตัวเข้าไปอยู่ในเมืองของพระเจ้าพรหมทัตในฐานะ
เรียกว่าลูกบาศก์ก็ได้เรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมก็ได้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ได้เรียกได้สามชื่อนะครับแต่
นักดนตรีครับ และด้วยความเฉลียวฉลาด ทีฆาวุก็ได้เป็นคนสนิทของพระเจ้าพรหมทัต
อันนี้
นะ
ถ้าว่ามันยาวด้าน
ซึ่งพระเจ้าพรหมทัตก็ไว้วางใจไว้วางพระราชทัยเนี่ย
ข้างมันยาว เราจะเรียกได้สองอย่างเท่านั้นก็คือปริซึมสี่เหลี่ยมกับ
ทีฆาวุเป็นอย่างมาก นะ จนครั้งหนึ่งครับทีฆาวุ
ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเรียกลูกบาศก์ไม่ได้นะครับ
ได้มีโอกาสที่จะปลงพระชน พระเจ้าพรหมทัต
อันนี้คือปริซึมสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้คือลูกบาศก์นะครับ
แต่ แต่ ทีฆาวุไม่ทำครับ ทีฆาวุไม่ทำ
อันนี้คือปริซึมอะไรครับ
นะ จากที่มีโอกาสแล้วเนี่ยที่จะฆ่าคนที่เคยฆ่าพ่อเราเคยฆ่าแม่เราเนี่ยแต่คี
ปริซึม
โทษครับทีฆาวุทำไหม
ปริซึมอะไรครับ
ไม่ครับ
ไม่ทำนะทีฆาวุไม่ทำนะฮะ
ห้าเหลี่ยมครับว่าฐานมันเป็นห้าเหลี่ยมใช่ไหม
ทำไมถึงไม่ทำเพราะนึกถึงคำพูดของพ่อแม่
ปริซึมห้าเหลี่ยมลักษณะของปริซึมเห็นไหมครับว่าหัวท้ายมันเหมือนกันเห็นไหมครับมีขนาดเท่ากัน
ที่พูดไว้ก่อนตายนั่นเอง
เรียกว่าเท่ากันทุกประการ
ว่า เจ้าจงเห็นแก่
ก็คือฐานของมันนะ
ยาว
จะต้องมีขนาดเท่ากันทุกประการเราจึงจะเรียกว่าปริซึมครับกรณีอย่างนี้
อย่าเห็นแก่ สั้น ซึ่งคำคำนี้ ฝังอยู่ในหัวของทีฆาวุมาตลอดนั่นเองนะฮะ
ฐานมันเป็นห้าเหลี่ยมซึ่งมันเท่ากันทุกประการเราเลยเรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยมนะครับ
นะ พระเจ้าพรหมทัตเมื่อได้รับ
ครับ
ทราบเรื่องดังกล่าว
อันนี้นะครับฐานมันเป็นสี่เหลี่ยมที่มี
จึงทูลขอชีวิต ต่อทีฆาวุ
ที่เท่ากันหรือเท่ากันทุกประการเราเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมนะครับ
คือพูดง่ายๆคือ พระเจ้าพรหมทัตรู้แล้วว่าทีฆาวุนี่คือใคร นะ
ทีนี้
ก็ทูลขอชีวิตนะ
นอกจากนี้ มันก็ยังมี
แล้วก็
ปริซึมหกเหลี่ยมปริซึมแปดเหลี่ยมแล้วแต่ใช่ไหมครับ
ประกาศให้เหล่าอมาตย์เนี่ยทราบว่า ผู้นี้คือทีฆาวุ ว่าเป็นใครเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าทีตินะ
ถ้าพูดถึงปริซึมไม่ได้ต้องนึกถึง ถึงลักษณะของมันทันทีเราสับสนพีระมิดนะครับ
ห้ามไม่ให้ใครทำร้ายห้ามให้ใคร มา ลอบปลงพระชนทีฆาวุ
ทีนี้ ที่จะไปเรื่องของ
คือพูดง่ายๆคนที่จะไปลอบปลงพระชนกษัตริย์เนี่ยย่อมจะถูกลงโทษจริงไหม
การหาปริมาตรของปริซึม ครูขอทวนเรื่อง
จริงไหม คนที่จะไปฆ่ากษัตริย์เนี่ยก็ย่อมจะถูกลงโทษถ้าถูกจับได้จริงไหม
สูตรพื้นที่รูปสองมิติ
จริงนะฮะทุกคนเปิดไมค์นะแต่แต่
นะครับ ทวนเรื่องสูตรพื้นที่ของรูปสองมิติ
พอพระเจ้าพรหมทัตทราบว่า ทีฆาวุเนี่ยเป็นลูกใคร
นะครับ เราเรียนมาตั้งแต่ป
ก็
ตั้งแต่ปอะไร
ร้องขอชีวิตนะและก็
หาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส
ได้ประกาศออกไปเลยว่า
สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม
ห้ามมิให้ ทุกคนเนี่ยทำร้ายทีฆาวุ
นะสองรูปนี้น่าจะเรียนมาตั้งแต่ป
นะเพราะทีฆาวุเนี่ยได้นึกคำพูดของพ่อแม่
ห้านะครับ ทุกคนเปิดเปิดกล้องให้ครูดูหน้าด้วยนะครับ
ก่อนที่ จะตายนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวครูคุยคนเดียวเลย
นะ นะวันนี้ไปค่อนข้างไวนะครับ พระเจ้า
นะครูจะเลื่อนไปเลื่อนมานะครับเราครูจะได้เวลาครูถามครูจะได้ไปต่อเนาะ
พรหมทัตเนี่ยสอบถามถึงโอวาทของ พระเจ้าทีฆติว่า มันมีความหมายยังไงอะ
นะ
ทำไม
ติวให้ครูดูอะไรก็ไม่รู้
คำพูดนั้นจึงเปลี่ยนใจของทีฆาวุ
อะไรถาม
ถึงไม่ให้ลอบปลงพระชนเรา
อะไรของเด็กก็ไม่รู้อ่ะ
นะ
ครับ
พระเจ้าพรหมทัตสอบถามทีฆาวุนั่นเองนะครับ
เริ่มที่สูตรของพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ
อ่ะไปดูครับ ทีฆาวุจึงกราบทูลว่าเจ้าจงเห็นแก่ยาวนั่นหมายความว่าอะไรครับเจ้าอย่า
ด้านคูณด้านนะครับ
ได้
ได้จองเวรให้ยืด
อ่าจองเวรยืด
สูตรหนึ่ง
เยื้อ
เยื้อ
ใครรู้
เจ้าจงเห็น เจ้าอย่าเห็นแก่สั้นหมายความว่าเจ้าอย่าแตก
สูตรหนึ่ง
แตก
ร้าว
ร้าวจากมิตรเร็วนัก
จากมิตรเร็วนักเวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับเพราะเวรแต่ย่อมระงับโดยการไม่จอง
ครูไม่ขึ้นกระดานนะครับเพราะขึ้นกระดานเดี๋ยวมันเสียเวลาเนาะ สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีสองสูตร
จองเวร
เวร
หนึ่ง
นะครับความหมายในโดยนัยยะก็คือหมายความว่า
สูตร ด้านคูณด้าน
พระราชมารดาของพระองค์เนี่ย
หรือ เราเรียกว่าด้านกำลังสองก็ได้ไหม
ถูกประหารชีวิตไปแล้ว ข้าพระองค์เนี่ยประหารอีกคนอื่นก็จะประหารข้าพระองค์อีกหมายความว่า
ด้านคูณด้านหรือด้านยกกำลังสองเหมือนกันไหมครับ เพราะจัตุรัสด้านมันยาวเท่ากันถูกไหมล่ะ
มันก็เหมือนการ การอะไรครับ
เพราะนั้นสมมติว่าด้านหนึ่งยาวสี่
การทำบาปต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆ
ด้านคูณด้านก็สี่คูณสี่ก็เท่ากับสี่คูณสองใช่ไหมครับ
มันก็ไม่หยุดฉะนั้น
เพราะนั้นด้านคูณด้านหรือด้านกำลังสองหรืออีกสูตรหนึ่งครับสูตรหนึ่ง
เวร ย่อมระงับด้วยการทำไมครับลูก
ไม่จองเวร
กรณีที่ให้ความยาวด้านมาแต่ให้ความยาวของเส้นแยงมุมมาครับ
ไม่จองเวรนั่นเองนะครับนี่คือความหมายโดยนัยยะ นั่นเองเจ้าจงเห็นแก่ยาวอย่าเห็นสั้น
สองแล้ว
เวรทั้งหลาย
คือหนึ่งส่วนสองคูณอะไรครับ
ย่อมไม่ระงับเพราะเวรแต่ระงับด้วยการ
คูณผลคูณ
ไม่จองเวรนั่นเองนะฮะนี่คือความหมายนั่นเอง
ของเส้นทแยงมุมใช่ไหมครับ
ลึกซึ้งกินใจมากนะครับอ่ะ
ซึ่งมันจะเหมือนกับสูตรของสี่เหลี่ยม
ต่อนะฮะ เนี่ย
ขนมเปียกปูน
พอพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยพอได้ฟังปั๊บ
กับสี่เหลี่ยมลูกว่าว ต่อไป
เราเราไปฆ่า
พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ทำไมครับไปฆ่าพ่อเขา แต่เขาแทนที่เขาจะทำไม
กว้างคูณยาวหรือว่าฐานเนี่ย
เอาคืน ไอ้คือทำไมฆ่าเราแต่เขาทำไหม
ก็ได้ เพราะว่าฐานก็คือความยาว ส่วนด้านกว้างก็เรียกความสูงได้ใช่ไหมครับเพราะมันเหมือนฐานกับฐานถูกไหม
เขาไม่ทำ ก็เลยทำไมครับยก
เพราะนั้นผืนผ้าเราอาจจะบอกว่า
พระราชธิดา
เออยกลูกสาวนั่นเองหรือพระราชธิดาให้
ก็ได้นะครับเพราะครูเรียนเนี่ยจะเจอคำว่าฐานคูณสูง
อภิเษก
อภิเษกสมรส
สมรสกับ
กับทีฆาวุ
พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ
นอกจากยกลูกสาวให้แล้วยังยกอะไรให้อีก
ใครได้ตอบด้วยนะ
ราช
ราช
ครับ
สมบัติครับ
สมบัติ
ราชสมบัติ
ง่ายๆยกเมืองอะ เอาไปครองเลย
ฐานคูณสูงถูกต้องต่อไป
กินใจ <laughs> นะ
สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
อ้าว เด็กๆครับเด็กๆได้ฟัง เอ่อเรื่องของ
ฐานคูณสูงหรืออะไรครับ
เอ่อชาดกเรื่องของทีกิติโกศลชาดกไปแล้วเนี่ยเด็กๆเนี่ย
ที่เหมือนจัตุรัส
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ
คูณของเส้นมุมใช่ไหมครับ
อ่าลองแอนมันวางไว้ตรงนั้นอันนั้นลองมีไหมลองดูดิ
ขนมเปียกปูนจะมีสองสูตรนะครับ
นะฮะ
ก็คือ
เราได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้
ฐานสูงสูงหรือ หนึ่งสองคูณผลคูณของเส้นแยงมุมนะครับ
ทีกิติ ทีคิติโกศลชาดก
ต่อไปสี่เหลี่ยมลูกว่าว
เด็กๆครับถ้าเด็กๆฟังคุณหนุ่มไม่เข้าใจนะ
สี่เหลี่ยมลูกว่าวก็จะเหมือนสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเลย
คุณหนุ่มมีวิดีทัศน์เป็นเรื่องราวการ์ตูนฟังไปดูแล้วเข้าใจยิ่งขึ้นอีกนะดูแล้ว
เหมือนตรงเหมือนแค่สูตรเดียวนะครับ สี่เหลี่ยมลูกว่าวก็จะมีหนึ่งสองคูณผลคูณของเส้นแยงมุมนะครับ
น่ารักด้วยนะอ่ะเราได้ข้อคิดอะไรจากชาดกเรื่องนี้ครับ
สี่เหลี่ยมลูกว่าวนะครับ
เวรย่อมระงับด้วยการไม่จอง
ไอ้
อ่าเวร
เวร
พื้นที่รูปวงกลมครับ
ย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรมีอะไรอีกครับ
พื้นที่รูปวงกลม
ยาวสั้น
อ่าเมื่อกี้มีอะไรยาวๆสั้นๆ
พื้นที่รูปวงกลมครับใครตอบได้ครับ
อ่านะ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะครับนี่คือ
เอกะ
ข้อคิดที่ได้จาก
เดินขึ้นครับ
ตอบยาวๆถามว่า
คือเวลาเราอยู่รวมกันกับคนหลายๆคนนะมักจะมีเรื่องกระทบกระทั่ง
ไม่ตอบ
ง่ายๆคือเราควรที่จะอะไรครับ
ยาวๆเนี่ยไหมห้องน้ำไม่บ้างเนี่ย อาม
ให้อภัย
อามห้องน้ำ
ให้อภัยซึ่งกันและกัน
กัน บางทีเรื่องราวเนี่ยในเกิดขึ้นโดยเฉพาะยุคเนี้ย
อย่าบอกนะว่าเธอนั่งถ่ายห้องน้ำดู
ยุคของอะไรนะ โควิดอ่ายุคโควิดมัน
ครูสอนไปด้วยอ่ะ โอเคครับโอเคอ๋อโอเคครับโอเคโอเค
มันมันเร่งรีบมันต้องป้องกันตัวมันต้องมีอะไรเยอะแยะมากมายบางทีเนี่ยเอาง่ายๆอย่างการขับรถเนี่ย
อ่ะ พื้นที่วงกลมก็คือพาย อาร์ กำลังสองใช่ไหม
บางทีเราขับรถมอเตอร์ไซค์ไปหรือขับรถยนต์ไปเนี่ย
ใช่
เหตุการณ์ไม่คาดฝันบางทีอาจจะมีคนมาตัดหน้ามีมอเตอร์ไซค์มา
ใช่ไหม ต่อไปพื้นที่
เอ่อปาดหน้าเราหรือเนี่ย
สี่เหลี่ยมคางหมูครับ
บางทีมันก็ทำให้เราเป็นไงครับ หงุดหงิดอารมณ์เสีย
พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู
ถ้าเราหงุดหงิดหรืออารมณ์เสียปั๊บมันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น เยอะแยะมากมายอย่างเห็นในวิดีโอ
พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูคือหนึ่งส่วนสองคูณความสูง
อะไรนะใน YouTube วิดีโอที่มันทะเลาะกันแต่ถ้าเราเป็นไงครับ
คูณผลบวกของความยาวด้านคู่ขนาน
ให้อภัยกัน นะครับขอโทษขอโพยกันสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะ
หนึ่งส่วนสองคูณความสูง
หายไปจากสังคมโดยเด็ดขาด
คูณผลบวกความยาวของด้านที่ขนานกันนั่นเองนะครับเพราะว่าขนมเปียกปูนกับ
พูดง่ายๆคือ ย่อมระงับด้วยการ
เปียกคางหมูจะมีด้านที่ขนานกันหนึ่งคู่นะครับ
ไม่จองเวรนั่นเองนะครับ นะ นี่สรุปง่ายๆเลยเรื่องราวของทีติโกศลชาดกนะครับ
ต่อไป สูตรหนึ่งคือสี่เหลี่ยมใดๆหรือจะเป็นสี่เหลี่ยมด้านเข้า
อ้าวลำดับเหตุการณ์ก่อนลำดับเหตุการณ์นะจะได้เข้าใจ
สี่เหลี่ยม ที่ผมกล่าวมาทั้งหมด
นะลำดับเหตุการณ์
ก็คือหนึ่งส่วนสองคูณความยาวของเส้นทแยงมุมและคูณผลบวกของเส้นกิ่ง
พระเจ้าพรหมทัตยกทัพ อะไรมาก่อนเนี่ย อะไรมาก่อนมาหลังเนี่ย
ทำไมครูต้อง
นะอะไรมาก่อนมาหลัง
ทำไมครูต้อง
หนึ่งนะด้านบนครับด้านบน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 
อันนี้อันนี้เหรอ
พื้นที่ครับ
อันนี้เหรอ
แรก
ครับ
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืม
ทำไมครูต้องทบทวนสูตรพื้นที่ด้วยเพราะว่า
<laughs> อ่ะถูกถูกอ่ะเก่งเก่งแม่เดาแม่นมากเลยอ่ะพระเจ้าพรหมทัตนะครับยกทัพ
เพราะว่า
หรือยก
อันที่สี่อันที่สี่อันที่สี่
กำลังทหารเนี่ยจะไปทำไมครับไปตีเมืองของ
ก็เพราะว่า สูตรการหาปริมาตรของปีเกอร์
พระเจ้าทีกิติ ต่อมาทำไมครับ อันไหนครับ
อันที่ สี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันที่
ก็จะเป็นปีเกอร์ไม่ว่าจะเป็นทรงกระบอกไม่ว่าจะเป็นพีระมิด
สี่เหรอ
สี่
สี่เหรอ
ครับ
อ้าวอุ้ยเก่งมากพระเจ้ากิติส่ง
สูตรมันจะขึ้นต้นด้วยคำ
อันที่สอง
ทีฆายุนะครับพระราชโอรสไปเรียนวิทยาจนสำเร็จการศึกษา
ว่าพื้นที่ฐาน เพราะนั้นพื้นที่ฐาน
นะอ้าวต่อไปอันที่
รูป หน้าหน้า
สอง
สอง
ช่องที่สองนะ
ในการหาพื้นที่เช่น
โอ้ยเก่งมากนะครับพระเจ้าติและพระเจ้า
ฐานของปริซึมสี่เหลี่ยมรูปนี้
โทษครับพระมเหสีของพระองค์เนี่ยก็ถูกพระเจ้าพรหมทัตประหาร
ครับมันเป็นสี่เหลี่ยม
จับได้จับได้นั่นเองแล้วก็ประหารซะ
ดูแล้วมันเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหม
ที่ห้า
ห้าครับห้า
ห้าเก่งครับ
ใช่ปะ
ห้า
เก่งครับทีฆวุนะแฝงตัวไปในวังของพระเจ้าพรหมทัตต่อมา
เพราะมันวัดได้เท่ากันนะ นักเรียนก็ต้องใช้
อันที่
ที่
ก็จะเป็น
สามอันที่สามอันที่
สาม
ต่อมาก็จะเป็นอันที่
สามสามครับสามสาม
โอ้แน่นอนครับอันที่
สา
สาม
สามนะครับพระเจ้าพรหมทัต
ม
ต่อไป
ประกาศเหล่าอมาตย์ว่า คนนี้คือทีฆวุห้ามทำร้าย
ด้วย
นะครับ
ฐานมันเป็นรูปอะไร
นะ และแน่นอนอันสุดท้าย
ห้าหกหกอันที่ห้าครับไอ้ไอ้ห้า
อัน
เป็น
อันที่ห้าครับ
สุดท้าย
วงกลมเพราะ
อันที่ห้า
อันสุดท้ายก็
ฉะนั้น
อันนี้ก็
คือพระเจ้าพรหมทัต
สูตรพื้นที่มันก็มีคำว่าพื้นที่ฐาน
ยกพระราชบิดาให้เออโทษ
สูตรหาปริมาตรมันก็มีคำว่าพื้นที่ฐานอยู่ในสูตรเหมือนกันเพราะฉะนั้นเธอก็ต้องใช้สูตรหา
ยกราชธิดาเนี่ยยกพระราชบิดาเลย ยกราชธิดาลูกสาวตัวเองเนี่ยให้อภิเษก
พื้นที่วงกลมก็คือพายอาร์กำลังสอง
แล้วก็มอบราชสมบัติไปปกครองสืบต่อจากตัวเองนั่นเองครับ
ครับ ตรงกระบอก
นี่ไง เราลองคิดในมุมกลับกันนะเด็กๆเราลองคิดในมุมกลับกัน
ฐานมันก็เป็นวงกลมใช่ไหมครับ
ถ้าทีคาวุ
เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้สูตรพื้นที่วงกลมเหมือนกันก็คือพายอาร์กำลังสองเหมือนกันเลยครับทำไมถึงจะต้อง
ประหารพระเจ้าพรหมทัต สมมุตินะ ประหารพระเจ้าพรหมทัต เหตุการณ์ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น
ทบทวนสูตรหาพื้นที่ นะซึ่งเราเรียนมาจากป ห้า ป หก
มีคนมาฆ่าทีฆาวุต่อ
รอบนี้ครับ
ต้อง
ทีนี้
แน่นอนอาจจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นใครก็ตามที่เกี่ยวกับพระเจ้าพรหมทัตมาฆ่าใครกลับมาฆ่าใครอีก
ทีนี้มาดู การหาปริมาตรของปริซึมสูตรแรกวันนี้
ทีคาวุ
ทีฆา
การหา
นั่นเอง
วุ
ปริมาตรปริซึม
โอ้มันก็เหมือน เหมือนวงล้อวงจัก
นะครับสูตรหาปริมาตรคือ
รวงกรรมกงเวียนที่มันไม่หยุดซะ
พื้นที่ฐานคูณความสูง
นะ ดีที่ว่า
บูมแมลง
ดีว่าทีคาวุนึกถึงคำของพ่อนะเก่งมากครับเด็กๆเก่งมากนะอ่ะสรุปความรู้ก่อนนะครับสรุปความรู้องค์ความรู้นะว่า ทีกิติโคสลชาดกเนี่ยนะเป็นเรื่องราวของชาดกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตก่อนจะมาประสูติ
เห็นไหมครับมันมีคำว่าพื้นที่ฐานเห็นไหม
ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้ายนะชาดกคือเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในอดีตนะอ่าเก่งนะฮะ
เห็นครับว่ามันมีคำว่าพื้นที่ฐาน
ทีคิติโกสลชาดกให้ข้อคิดเวรย่อมระงับด้วยการ
จริง การหาปริมาตรของปริซึมเนี่ย
ไม่ จอง
จองเวร
เวรการอยู่ร่วมกันในสังคมมักจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติครับก็ควรที่จะให้ทำไมครับให้
คุณจำได้ตอนปหกคุณสอน การหาปริมาตรของตู้ปลา ตู้ปลาก็เป็น
อภัยกัน
อภัยซึ่งกันและกันนั่นเองนะฮะเก่งมากครับอ่ะ
สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ เพราะนั้นเวลาเธอจะหาปริมาตรของตู้ปลาว่ามันใส่น้ำเต็มแล้วได้ปริมาตรเท่าไหร่เธอก็ต้องหาพื้นที่ฐานของมันและคูณความสูงใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นเรื่องของการมอบหมายงานละจริงๆมันไม่ต้องไปอ่านนะครับเด็กๆคุณหนุ่มมีวีดิทัศน์ วิดีโอการ์ตูนเนี่ยอยู่ในเอ่อ
พื้นที่ฐานฐานของมันเป็นรูป
Google Classroom แต่ว่า
ผ้าถูกไหม
บางคนบอกว่าโอ้
ตู้ปลาส่วนใหญ่อะ
คุณหนุ่มขาหนูไม่อยากเข้า Google
ครับก็จะเป็น
Classroom เลยหนูไปดูใน YouTube ได้ไหม
พื้นที่ฐานของมันก็เกิดจากกว้างคูณยาวใช่ไหมครับ
ได้ครับ พิมพ์เลยครับว่า
แล้วก็คูณความสูงของตู้ปลาเข้าไปก็จะได้ปริมาตร
พิมพ์คำว่า ทีคีติโกสละชาดก
ของน้ำเต็มตู้นั้น
มันจะมีการ์ตูนเยอะแยะมากมายเอาไปดูเลยครับความยาวก็ประมาณสัก
ครับ เพราะฉะนั้นกว้างคูณยาวของตู้ปลาก็คือพื้นที่ฐานนั่นแหละ
สามชั่วโมงกว่าๆมั้ง
โอ้
โอ้ยล้อเล่นประมาณ
กูกูผมมา
ประมาณแปดเก้านาทีอ่ะ
หน้าที่ของเธอก็ต้องหาพื้นที่ฐานก่อน
ดูแล้วนักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับเพราะว่า
ทำไมเขาไม่ใช้ระบุไปเลยว่า กว้างคูณยาวคูณสูง
คือเนื้อหาในในในคำพูดที่คุณหนุ่มเอามาใส่ใน PowerPoint เนี่ยกับ
หรือพายอาร์กำลังสองคูณสูง ทำไมเขาใช้คำว่าพื้นที่ฐานนำหน้าทุก
ในวิดีทัศน์เนี่ยบางอย่างมันก็ต้องตัดออกเพราะว่ามันยาวเกินนะ
การหาปริมาตร
แต่โดยสรุปแล้วมันก็จะประมาณนี้แหละ
สัตว์อะไรนะ
นะครับ
รูปสาม
นะก็ประมาณนี้นะอ่ะ
สามมิติรูปเล็กอันนี้สามมิติไม่ใช่ต้องขึ้นเรื่องของพื้น
นะ โอเคนะผ่านไหมผ่านอ่ะขอ stop ก่อนนะครับ
เพราะว่าฐานแต่ละรูปไม่เหมือนกัน
นะ ไหนดูซิวันนี้ใครเข้ามาเรียนกับฉันบ้างเนี่ย
นะแล้วก็คิดว่าเธอเรียนมาแล้วเธอควรจะรู้ถูกไหมครับพื้นที่ฐาน
โอ้หลายคนนะฮะ เอ่อเอฟไงล่ะ
ของสี่เหลี่ยมฐานสามมิติ
เอฟไงจะใครล่ะนี่ก็
เธอจะหาและฐานเป็นรูปอะไร
ไม่ได้เปิดกล้องนะจ๊ะ ศิรพัฒน์วันนี้ไม่ได้เปิดกล้องนะจ๊ะศิรพัฒน์เปิดกล้องให้คุณหนุ่มด้วยนะจ๊ะ
ทีนี้มาดูตัวอย่างของการหา ปริมาตรของปริซึมสี่เหลี่ยม
นะ
เพิ่งปิดเมื่อตะกี้ครู
อะไรนะคะ
เพิ่งปิดกล้องเมื่อตะกี้ค่ะ
โอ้ไปทำอะไรเหรอคะ นะฮะทีนี้วันนี้ไปค่อนข้างไวนะฮะวันนี้ไปค่อนข้างไวนะฮะเนื้อหาเนี่ยเป็นเรื่องราวจริงๆเดี๋ยว ถ้าอยู่ในห้องเรียนเนี่ยเราก็จะให้ทำแบบฝึกหัด นะแล้วก็มีวินทัศน์ให้ดูอีกแล้วก็สรุปข้อคิดร่วมๆกันนะฮะแต่ทีนี้เดี๋ยวเวลาที่เหลือนะคะเด็กๆเข้ามาที่ห้องของคลาสรูมคุณหนุ่มนะ
มองเห็นไหมครับว่า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุณหนุ่มจะเช็คชื่อ
มันเป็น
ไม่เข้าได้ไหมครู
ด้วยว่า
คล้ายๆลูกบาศก์นะ
คุณหนุ่มขออนุญาตเช็คชื่อในในคลาสรูมนะครับว่าเพราะว่า
แต่ผมขอเรียกเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมแล้วกันเพราะว่าไม่ได้วัดว่าขนาดมันยาวยาวเท่ากันไหม
เดี๋ยวคุณหนุ่มต้องเข้าไปเช็คชื่อในคลาสรูมด้วยว่าใครเข้าเรียนบ้าง วันนี้มาทั้งหมดเก้าคนนะฮะเมื่อวานสิบ
ตรงนี้เป็น ครับ
สิบสามนะ
นี้เป็นสี่ตรงนี้เป็นห้า
ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน นะ
โรตีครูครับเด็กโดดเรียนครูเด็กโดดเรียน
เอ
ถามว่าปริซึมสี่เหลี่ยม่รูปนี้ฐานเป็นรูป
อแบบทดสอบนะขออนุญาต แบบทดสอบตอนนี้มีส่งเพิ่มมาอีก
พอใส่พอใส่ความยาวเข้าไปฐานเป็นรูปอะไรครับ
สองคนนะฮะก็คือจ
ฐานคือีส่วนที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
รพันธ์กับราชภัฏส่งมาเพิ่มแล้วนะฮะ
อันนี้คือฐานครับเนี่ย
เดี๋ยวคุณหนุ่มไปตรวจคะแนนให้อีกทีหนึ่งนะ นะครับส่วนกิจกรรมที่หนึ่งนะฮะ
อันนี้คือฐานที่ครู
กิจกรรมที่หนึ่ง
ขีดเส้นเนี่ยคือฐาน
มีส่งมาคนเดียวก็คือสิ
ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรครับ
สุ
ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรครับ
สุภัสสรส่งมา
สุภัสสร
สุภัสสรส่งมาคนเดียวนะฮะแบบนี้ก็ได้นะฮะไม่ว่าไม่ว่านะฮะจริงๆแล้วคุณหนุ่มอยากให้
สี่กับห้าแสดงว่าไม่ใช่จัตุรัสแน่นอน ต้องเป็นผืนผ้าใช่ไหม
ให้นักเรียนลองคิดตามเนื้อหานะครับมันเหมือนเป็นการทบทวนเป็นการสรุปบทเรียน
ใช่ป่ะ อ่าเพราะนั้นพื้นที่ฐานของมันก็เกิดจาก
การเข้ามาทำแบบฝึกหัดเป็นการทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนกันนะฮะ
กว้างคูณยาว แล้วหกหกหน่วยตัวนี้ก็คือความสูง
วันนี้นะครับ กิจกรรม ที่
เพราะฉะนั้นเวลาเรียนจะหาปริมาตร
อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะโทษนะกิจกรรมที่สองสาม
นักเรียนก็จะ อะไรครับพื้นที่ฐาน
ก็ต้องส่งแล้วนะคะก็ต้องส่งแล้วนะคะ
ห้าคูณสี่ใช่ไหมครับพื้นที่ฐานคืออะไร
นะวันนี้ยังไม่ทำนะครับศึกษาชาดกจากบทเรียนยังไม่ทำนะกิจกรรมที่สามกับที่สี่อย่าพึ่งนะฮะ
แล้วก็คูณความสูงหก นะครับ
เอา แบบทดสอบก่อนเรียนก่อน
ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับห้าสี่
เอ
เอ
ยี่สิบ่ยี่สิบ
อกิจกรรม ก่อนนะฮะโอเคนะ
อ
ร้อย
เออ
อ่าเบคอนเข้าใจนะฮะ
ยี่สิบ หน่วยเป็นอะไรครับ
เบคอนเข้าใจนะฮะยิ้มหวานอย่างเดียวเลยทวันรัตน์เข้าใจตรงกันนะคะ
ตารางหรือบาท หน่วยเป็นตารางหรือบาท
เข้าใจนะคะโอเคพยักหน้าแสดงว่าโอเคนะถึงไม่ได้เปิดไมค์นะฮะ
ปริมาตรหน่วยเป็นตารางหรือบาทนำหน้า
โอเคนิ่มนิ่มโอเคไหมนิ่มเข้าใจนะ
มือ
อ้าว เดี๋ยวนะ จะถามว่าไงดี
เป็นอะไรครับ
ทุกคนทุกคนตอนนี้ใช้โทรศัพท์หรือใช้ คอมพิวเตอร์ พี ซี หรือโน้ตบุ๊กในการเข้าซูมกับคุณหนุ่ม
หน่วย หน่วยการหาพื้นที่เราเรียนมาแล้ว
โน้ตบุ๊กโทรศัพท์ค่ะ
ครูครับดูนี่ครับครู
เหรอ
ครูครับ
แต่หน่วยหาปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์นำหน้านะครับ
โอเคอ่ะทีนี้ ถ้าใคร
ผมใช้แอป
เพราะว่าคำว่าลูกบาศก์
ถ้าใครที่
ผมใช้
ถ้าใครที่
มันส่วน
โทรศัพท์ครู
ใช้
สามส่วนคูณกัน
ถ้าใครที่ใช้
มา
เห็นไหมครับกว้างคูณยาวคูณสูง
คอมพิวเตอร์อยู่ไหนลอง ลองอใช้โทรศัพท์เข้ามาที่ Google Classroom คุณหนุ่มหน่อยสิคุณหนุ่มอยากเห็น
แต่ถ้าพื้นที่มันส่วนไปสองส่วนคือกว้างคูณ ยาว เพราะนั้นเรียนสังเกตเวลาตัวย่อเวลาเขาเขียนเนี่ย
นะใครที่ใครที่ใช้
ถ้ามันเป็นยกกำลังสองแสดงว่าอ่านว่าตาราง
คอมพิวเตอร์เรียน Zoom แล้วโทรศัพท์ว่างอยู่
ถ้ายกกำลังสามแสดงมันอ่านว่าลูกบาศก์
ลองเข้ามาที่ Google Classroom คุณหนุ่มหน่อย
ในที่นี้เขา ไม่ได้ใส่มาว่าเป็นเซนหรือเป็นอะไรเราให้กำหนดให้เป็นหน่วยนะคร
เดี๋ยวคุณหนุ่มจะเช็คชื่อ
เพราะฉะนั้นคำตอบคือร้อย
นะใครเข้าได้
แต่
ยี่สิบ
เดี๋ยวจะกัน
ลูกบาศก์หน่วย
นะใครเข้าได้เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะ
หน่วยยกกำลังสาม หรือจะเขียนคำว่าลูกบาศก์ก็ได้นะครับลูกบาศก์
โอเคเนาะ